สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ มาดูเมฆหมอกตอนเช้า สวยมากหมอกภูเหล็กไฟสวยมากค่ะ นี่นะคะ มาดูค่ะ เช้าที่เมฆหมอกสวย เช้าที่ฝนกำลังพรำพรำ นี่ค่ะ หมอกภูเหล็กไฟ สวยงามจ้ะ